นี่วันนี้อีแม่ ไปตลาดนะคะ แล้วก็ได้มันหวานมา มาดูว่าแอ็คโคจะกินอ่ะ แอ็คโค XO หน่อยสิ แอ็คโค โอ้ยทีนี้ แอ็คโค่ XO ด้วย แอ็คโค่ XO โอ้สั่งได้แล้วเลย อ่า แอ็คโค XO อีกทีสิลูก XO XO โอ้ทางแล้วกัน โอ้เดี๋ยวนี้นาง XO ให้ด้วย แอ็คโค XO สิ XO ลูก XO XO ก่อน โอ้มามา มา อืมอีแม่ก็ได้มันหวานมาโอ้ย นี่ แอ็คโค โอ้กินด้วยอ่ะนี่เดี๋ยวนี้บอกนางเริ่มใหญ่เหมือนฮังนะแต่แบบว่าจะจะเป็นมินิมินิหน่อย อืม ห้ามกินไม้นะกินแต่มันก็พอโอเคป่ะ โอ้นี่แอคโอให้อีแม่ด้วยอืม แอคโคกินมันหวานค่ะ อืม อร่อยป่ะ อืม ไม่รู้เสียงมันจะชัดหรือเปล่าเพราะอีแม่ก็ลองแบบซื้อไมค์มาเผื่อเสียงมันจะชัดขึ้นอะไรอย่างงี้ อืม อร่อยไหมลูกกินเหมือนพี่ฮังอะนะ อืมเพราะว่าอีแม่ไม่ได้ไปสวน ค่อยๆกิน อืม อ๋อยังไม่หมดค่อยๆเคี้ยวดิ อืม อืม อย่าตะกะรู้อ่ะหืม ค่อยๆกิน อืม <laughs> ค่อยๆกินโอ้กินมันหวานเว้ย อืมนี่ ดูดิ อ้วนขึ้นพุงแบบโยออกมาเลย อืม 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 กินเยอะๆอืม อืม ใส่หมวกด้วย อ้าวหมวกตก <laughs> อร่อยไหม อร่อย อืม นะ นี่ไปตลาดก็เลยซื้อมาหนึ่งหัว มาให้โคลองกิน อืม กินไปหรอก อร่อยอร่อยเนาะ